มาแล้วทุกคน Butterfly Evo นะครับ จะใช้ทั้งหมดกี่คูปองเดี๋ยวไปดูกัน Dragoness Evosuit Butterfly นะทุกคน เขาว่ากันว่า skin นี้เนี่ยเป็น skin ที่แพงที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับ เออ จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะ เดี๋ยวผมพาไปอัปเกรดกันให้ถึงเลเวลห้าไปเลยนะวันนี้ แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูด้วยว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะ เออ เรียกได้ว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยขอเจ็บแทนไปเลย ทุกคนจะได้รู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะเท่หรือเปล่า คุ้มหรือเปล่ากับเงินที่จ่ายไปคูปองที่ใช้ไปทั้งหมดนะ เออ ลุยกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะทุกคนอย่าลืมนะครับ ก็ต้องเข้ามาในเกมก่อนนะ แล้วก็เล่นให้ครบ สาม ตานะครับ จะได้ Butterfly Evo Level หนึ่ง ไปฟรีๆกันทุกคนก่อนเลยนะครับ นี่ทุกคนจะได้ Level หนึ่ง มาแบบนี้นะครับ เออ เหมือนกันทุกคนนะ ได้ฟรีนะ ถ้าเกิดว่าทำตามกิจกรรมที่เขาแจกนะครับ อ่า ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ คือแต่ละขั้นเนี่ยทุกคนดูนะ แต่ละขั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าใช้หินทั้งหมดกี่ก้อนนะ ทุกคนอย่าลืมมาซื้อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแพ็คนะครับ หินขั้นสูงกับพื้นฐานนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ มันจะถูกนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูงบของวันนี้ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สองหมื่นสามพัน กว่าคูปองนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าจบแล้ว Butterfly ของเราเนี่ยจะใช้ไปทั้งหมดกี่คูปองนะ อันนี้เป็นแบบรีบนะทุกคน ก็คือไม่ได้รอกิจกรรมการแจกหินฟรีอะไรเลยนะครับ ก็คือจะใช้คูปองของตัวเองล้วนๆนะครับในการที่เอาไปอัปเกรดเลเวลของ Butterfly นะ จะได้หินอัปเกรดขั้นสูง หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็พื้นฐานอีก สามร้อย นะครับผม จัดไป นี่นะครับ ก็คือเราก็ต้องมาแลกรับตรงนี้นะ เมื่อกี้เราซื้อ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองแล้วเราต้องมาแลกรับหินตรงนี้นะครับ นี่ จึ้ง อย่างนี้นะครับ สองอันแบบนี้ อ่า นี่ทุกคน เลเวลหนึ่งเนี่ยนะครับ ตรงด้านขวาเนี่ยจะบอกอยู่ว่าเราจะต้องใช้หินทั้งหมดเท่าไหร่ในการอัปเกรดนะครับ อ่า อย่างอันนี้ใช้หินพื้นฐาน หกสิบ ก้อน เรามีอยู่ สามร้อย นะครับ ก็ปลดล็อกไป ปึ้ง นี่นะครับ ปลดล็อกขั้นที่หนึ่งเรียบร้อย นี่ เลเวลสอง ก็จะมีให้อัปเกรดทั้งหมด สาม อย่างตรงด้านขวานี้นะครับ แต่ละอย่างก็จะใช้หินตามที่เขากำหนดเลย นี่นะครับ ใช้ เก้าสิบ เราก็ปลดล็อกไปปึ๊บ นี่อันที่สอง ใช้ เก้าสิบ พื้นฐานกับ สาม ขั้นสูง สีทองแบบนี้นะครับ อ่า ผมเรียกเป็นฟ้ากับทองแล้วกันนะ อย่างอันนี้ใช้ สามสิบ ฟ้า แล้วก็จัดไปนะครับ ปึ้ง นี่ปลดล็อกขั้นสองเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเราถึงเวลสามปุ๊บ ถ้าเกิดหินไม่พอ ตอนนี้หินฟ้าผมไม่พอนะครับ มีอยู่ สามสิบ เขาต้องใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟ้า แล้วก็ เก้าสิบ ทองนะครับ อ่า ซื้อก่อนทุกคน มันจะมีแพ็คขายอยู่ตรงร้านค้านะครับ อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย อย่างพื้นฐานตรงเนี้ย หินหนึ่งอันจะสองคูปองใช่ไหมทุกคน แต่ว่าถ้าเราจะมาเสี่ยงดวงตรงนี้ก็ได้นะ เออ ผมคิดว่าเรามาเสี่ยงดวงเล่นกันตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ สามร้อย กล่องเนี่ยนะครับ มันกล่องละสองคูปองอ่ะ มันเท่ากับเราซื้ออันนี้เลยนะ เออ มันทำให้เราอาจจะถ้าเราดวงดีเราจะประหยัดได้นะทุกคน เพราะว่ามันมีโอกาสสุ่มเนี่ยหนึ่งชิ้นถึงหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ ต่อหนึ่งกล่องนะ เนี่ยเราซื้อไปเลยร้อยกล่องแล้วเรามาดูว่าเราจะเปิดได้กี่ชิ้นนะ เออ ลองสุ่มดู คือถ้าใครดวงดีเนี่ยทุกคนจะได้หินพื้นฐานหนึ่งร้อยก้อนในราคาสองคูปองนะ โคตรคุ้มอ่ะจริง เนี่ยเราซื้อทีละหนึ่งร้อยกล่องไปเลย จุดเปิด นี่ทุกคน เราได้มาทั้งหมด หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฟ้านะ อ่า เราก็ไปเลยทุกคน นี่ทุกคน เราต้องใช้อยู่แล้ว จัดไป ปึ๊บ นี่ใช้ หกสิบ ฟ้า ปึ๊บ นี่ฟ้าเราไม่พออีกแล้ว ตัดปัญหาวัดดวงไปเลยนะครับ เราก็ซื้อไปเลยอีก หนึ่งร้อย เปิดปึ้ง ได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ เราก็ซื้ออีกให้ครบ สามร้อยสิบ ไปเลย ปึ๊บ เปิดอีก ปึ้ง ได้มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ อาจจะช่วยให้เราประหยัดได้นะ ถ้าเราดวงดีนะตรงนี้ ไปจัดไป อ่ะ ปลดล็อกนี่ใช้ หกสิบ ฟ้า ปึ๊บ ใช้อีก หกสิบ ฟ้า ปึ๊บ นี่ปลดล็อกขั้นสามเรียบร้อย อ่า อันนี้ใช้ เก้าสิบ เก้าสิบ ฟ้ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทอง นี่ทองเราไม่พอแล้ว ทองเราเหลือแค่เจ็ดนะทุกคน อ่า ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทุกคน เรามาซื้อแพ็คตรงนี้ได้ อ่ะ ตรงนี้แพ็คมันถูกอยู่แล้ว เราซื้อแพ็คนี้ก่อนนะครับ เพื่อการประหยัดแล้วนะ สามสิบ อย่างนี้ อ่า นี่นะทุกคน ก็คือใช้ สามสิบ ทองกับ ห้า ฟ้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ๋อ เขาให้อัพโมเดลก่อนเนาะทุกคน โอเค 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 งั้นเรา งั้นเราทำไปซื้ออะไรให้มันครบก่อน เขาให้อัพโมเดลก่อนนะ ในเลเวลสี่เราก็มาซื้อนี่ให้ครบเลยนะครับ จัดไป แพ็คหงแพ็คหินต่างๆ ซื้อให้หมด มีกี่คูปอง มีกี่หิน เราเอาให้หมดนะครับ เพราะว่าพวกที่มันเป็นแพ็คอะมันจะถูกกว่าการซื้อเดี่ยวๆ อันนี้เราก็สุ่มไปเลยนะทุกคน นี่ร้อยกล่องไปเลยป้าบ ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ เราใช้แน่ๆอยู่แล้ว เราสุ่มไปเลยแล้วกัน ทั้งหมดเลยนะ นี่ สามร้อย กล่อง สามร้อย กล่อง เพื่อการรุ้นเสี่ยงดวงของเรา ผมก็ไม่ได้นับคำนวณนะว่ามันประหยัดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันทีเดียวนะครับ ตอนสรุปนะว่าเราใช้ไปทั้งหมดกี่คูปองนะทุกคน อ่ะ นี่เราต้องกดล็อกโมเดลนะ เก้าสิบฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบคูปอง เอ้ย เก้าสิบฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบทอง ไป ปึ๊บ นี่ครับ กดครับ มีอะไรกดก็กดไป อ๋อ ต้องกดสามโมเดลก่อนเหรอ อ๋อ โอเค สามอันบนก่อนนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ไอ้พวกนั้นน่ะมันหมดแล้ว เราก็จะซื้อแบบนี้เลยนะครับ เราใช้กี่คูปองเนี่ยเขาแนะนำมาให้ซื้อ เราก็ซื้อแบบนี้ไปเลยนะ เพราะว่าตรงไอ้ตรงแพ็คนั้นน่ะเราซื้อไปหมดแล้วนะ เออ ก็จัดตรงนี้ไปเลยนะครับ ปึ๊บ ไป ลุย ปลดล็อก เออ นี่ใช้เท่าไหร่ เก้าสิบ ใช่ไหมพอ เออ ลุยเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ ผมจะไปเลยนะครับ อ่า ไปเร็วๆนะครับ ใช้อะไรทั้งหมดเท่าไหร่นี่ผมจะซื้อให้หมดเลยนะ ตรงนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ลูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สุดท้าย ปึ้ง ปลดล็อกขั้นที่สี่เรียบร้อยนะครับ ขั้นที่ห้า ไป โอเค ลุยครับ ข้างหน้านะตรงนี้ ไล่เลยครับ ทุกอัน โอ้ย แพงมาก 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 โอ้ย หนึ่งคูปองไหลเป็นน้ำเลยทุกคน ไปประกาศ สุดท้าย ชิ้นส่วน เราเอาทุกอย่างครับ โอเค ครบทุกอย่างทุกประการ รัชนี เลเวลห้า เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ทุกคนเป็นไง นี่ ภาพเปิดตัวโคตรสวย โคตรเท่ เอ้ย โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่องอันนี้ สวยจริงทุกคน โคตรเท่ โคตรเท่ เฮ้ย โอ้โห สุดยอดเลย ดู ดูเอฟเฟกต์ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมคำนวณนะ ว่าใช้ไปทั้งหมดกี่คูปองนะครับ เดี๋ยวผมไปบวกลบคูณหารว่าใช้ไปทั้งหมดกี่คูปองแล้วผมขึ้นไว้ให้เลยตรงนี้ อ่ะ ตอนแรกมัน สองหมื่นสามพัน ใช่ไหม ผมคิดว่าหมื่นกว่าๆ หมื่นหนึ่งพัน กว่าๆ อ่ะ นี่คือ skin ที่แพงที่สุดของเกมหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่เคยมี skin ที่แพงขนาดนี้นะครับ หนึ่งหมื่น กว่าคูปองแบบนี้ ถ้าไม่แพงที่สุดของเกมนี่ก็คือ skin ที่แพงที่สุดของ Butterfly นะทุกคน และเท่จัด ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคน เพราะเราอัปเกรดมาทุกอย่างนะ เออ แต่ผมขออนุญาตใช้ สี original เขาก่อนเพราะผมชอบมากเลยสีส้มๆแบบนี้กับรูปโปรไฟล์โคตรสวยขยับได้เอ้ยโอ้โหเท่จัดทุกคนเป็นมังกรนะแล้วก็มีไฟฟึบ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 อยู่ตรงตาโอ้ยโคตรเท่เอาเอาอ่ะมาทุกคนตามธรรมเนียมของเราโอ้ย Butterfly Dragoness Evosuit โอ้โหโคตรเท่ <laughs> มันต้องหายขนาดนี้เพราะว่ามันแพงมากแบบแพงขนลุกอะทุกคนแพงขนลุกเข้าใจปะมันหมื่นกว่าเอ้ยโหขนลุกเดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าคุ้มไม่คุ้มเป็นยังไงบ้าง skin นี้เดี๋ยวไปทดลองฮีโร่ทดลอง skin ให้ดูก่อนเลยก่อนที่เราจะไปเล่นในเกมจริงกันนะเราจะได้แบบเห็นตรงนี้คร่าวๆก่อนนะทุกคนเออมามามาอ่ะปิด cooldown ไปนี่นะครับเดินธรรมดาก็จะเป็นการลอยด้วยนะทุกคนไอ้ก่อนอื่นใดก่อนอื่นใดขออนุญาต warp ไปหนึ่งทีเออโหโคตรเท่โคตรเท่โอ้โหเท่น้ำตาจะไหลว่ะนี่เป็นไงตีธรรมดาปึ๊บเป็นไฟไฟจริงๆอ่ะมันเปลี่ยนสีเออตัว skin ได้นะแต่ผมชอบสีส้มๆแบบนี้สวยดีนะเออ skill หนึ่ง skill หนึ่งป๊าบมันจ้าเกินนี่ skill หนึ่งนะทุกคนนี่เป็นไง skill สองปึ๊บปึ๊บคือไม่ปล่อยดาบแล้วอ่ะเอามังกรมาพ่นไฟใส่แทนนะเออตึบตึบอืม ulti เป็นไงโดดน่าจะอลังการโคตร ulti นี่ป้ายประกาศก็มีนะครับเป็นไง skin ปุ่มก็สวยเด้อทุกคนเนี่ย ulti โคตรสวยดูดิมันจ้าทุก skin ทุก skill จ้าไปหมดเลยนะทุกคนโคตรเวอร์โคตรเวอร์เอาเรื่องคร่าวๆประมาณนี้ไปดูในเกมจริงกันทุกคนเพื่อเป็นการการันตีว่าเราจะได้เล่นป่าแล้วได้เล่นบัตแน่ๆผมขออนุญาตกด normal นะเออนี่ภาพ art ขยับได้ Evo Level ห้าทุกคนโอ้โหมีแสงแยงเข้ามาที่ดวงตาถ้ามองไม่ผิดน่าจะเป็นหลอดซีนอนนะ <laughs> มันจ้าได้เหลือเกินทุกคน <laughs> มานะนี่เปิดตัวด้วยกันลอยไปลอยมานะนี่เป็นไงโอ้โหบินเป็นมังกรไฟออกจากบ้านโคตรเท่ท่าเต้นก็มีนะครับเป็นการบินนะฮะท่าเต้นเป็นการบินอย่างนี้นะฮะเออกีล่าเขาจะใส่ผมปะเนี่ยไม่ใช่เจลอย่ามาใส่ผมอุ้ยอืมอืมมาอืมมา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 ดิมาดิเฮ้ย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 ผมมาผมมา อวยเพื่อน เขาเกียบอวยเพื่อน เออ <laughs> ได้คือได้ทุกคน จริงๆอะเมื่อกี้เราเลือดน้อยไปหน่อยนะ เออ ในการที่จะเข้าไปแบบนั้นนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ คาเฟนี่คุ้ม ผมก็อุ่นใจ เฮ้ย solo queue เฮ้ย มันย้อนเวลา เฮ้ย ฮีโร่ใหม่มันเอาเรื่องเหรอ เดือดครับพี่ เดือดครับพี่ พี่เดือดเกินนะครับ ผมขนลุกเลย อ้าว กูตายไปนะ เอาแล้ว กดผิด เออ เออ อู้ อู้ นัว เออ <laughs> นัวไปหมด <laughs> กดมั่วกดอะไรไปหมดแล้วทุกคนเมื่อกี้ <laughs> อย่างโลก <laughs> นึกว่าจะตาย โอ้โห my god อะไรกันครับเนี่ย เออ เอาเอาเอาแม่ทุกคนอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Butterfly Evosuit Dragoness อันนี้นะครับ โคตรเท่ โคตรแพงที่สุดในชีวิตของผมที่มี skin ROV มาเลยนะ อันนี้คือเรียกว่าแพงมากๆ หมื่นกว่าคูปองเนี่ย เอาเรื่องนะฮะ เออ ก็ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้ ใครที่แบบดวงดีสุ่มได้ถูกๆกว่านี้ก็เอามาคุยกันได้นะครับ เออ ผมไม่รู้ว่าผมแบบดวงกุดหรืออะไรหรือเปล่านะ หมื่นกว่าคูปองเนี่ย ก็น่าจะแบบเอเวอเรสต์ป่ะ ประมาณนั้นป่ะ กันคนละหมื่นนิดๆนะ เออ สุดท้ายนะครับ ใครที่อยากเติมเกมถูก ผมฝาก DPS Topup นะครับ แอดไลน์ at official at DPS Topup ตรงนี้ได้เลยครับ ใครที่อยากเติมเกมถูก ใครที่อยากซื้อ skin นี้ หรืออยากซื้อ skin อื่น หรืออยากซื้อ skin ในอนาคตเนี่ย ฝาก DPS Topup ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ เติมเกมถูกแน่นอนนะครับ อ่า และคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย